ໜ້າຕາຈັ່ງອ້າຍ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມ ໂອ້ຍຫຼ້າຄຳແພງ ຄົງບໍ່ແຍງໃຫ້ເສຍສາຍຕາ ຄົນຈົນຈັ່ງອ້າຍ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມມາ ເຈົ້າ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องฝั่งกัมพูชา พี่น้องฝั่งเวียดนาม แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมารีแอคชั่นเพลงค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะ เพิ่งปล่อยมาสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ เมย์นะคะไม่ได้อัดคลิปค่ะ เพราะว่าเมย์นะคะไปซื้อของมาทำสวนค่ะ แล้วก็มี FC ที่น่ารักหลายช่องแนะนำเข้ามาด้วยนะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์รีแอคชั่นค่ะ นั่นก็คือเพลงເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມ ก็ร้องโดย SOPHANA featuring น้องกู๊ด GX2 featuring กับน้อง T'JAME UNO featuring กับ bigyai แบกือค่ะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมานะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังๆ ปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยจะเพราะจะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆ อะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะที่ช่องนี้ค่ะ sophana channel ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของเมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะว่าเพลงนี้จะเพราะจะสนุกแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ลูกเขยใส่มอง โอ้ ต้องเป็นแบกือแน่ๆ เลยค่ะ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມ แต่ละคน น้องโสทรงใหม่ ว้าว
ໜ້າຕາຈັ່ງ
ว้าว
ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມ
น้องนางน้อย
ໂອ້ຍຫຼ້າຄຳແພງ ຄົງບໍ່ແຍງໃຫ້ເສຍສາຍຕາ ຄົນຈົນຈັ່ງອ້າຍ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມມາ ເຈົ້າຄືຊິແນມຫາຄົນທີ່ດີພ້ອມທຸກຢ່າງ ອ້າຍບໍ່ແມ່ນດອກຜູ້ດີທີ່ມີການສຶກສາ ແຕ່ອ້າຍເປັນລູກຊາວນາທີ່ໜ້າຕາບໍ່ຄ່ອຍດີ ບໍ່ມີເງິນທອງ ແລະລົດໃຫຍ່ໃຫ້ໃຊ້ໃຫ້ຂີ່ ຈາກໃຈຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ມີສິ່ງດຽວທີ່ຢາກຈະຂໍ
ມາຄົບກັບອ້າຍໄດ້ບໍ່ ມາຮັກ ກັບອ້າຍໄດ້ບໍ່ ສັນຍາວ່າຊິເປັນພໍ່ຂອງລູກທີ່ດີ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເສຍໃຈແບບຄົນທີ່ເຄີຍເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຮ້ອງໄຫ້ ໂອ້ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເຫງົາ ອ້າຍຊິຢືນຄຽງຂ້າງເຈົ້າ ເວລາທີ່ເຈົ້າໂສກເສົ້າ ອ້າຍກໍຈະຄອຍປອບໃຈ
น้องกู๊ด
ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ມີໃຜ ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າລອງມາຄົບກັນ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ແກໄປຝັນຢູ່ຄົນດຽວ. ໂອ້
น้อง t'jame uno.
ເອີຍ ໜ້າຕາກໍສິວ ຜິວອ້າຍກໍດຳ ເຫັນເຈົ້າເທື່ອດຽວສະໝອງເລີຍຈົດຈຳ ເຈົ້ານັ້ນກໍດີທຸກການກະທຳ ອ້າຍມັກເຈົ້າແລ້ວເດີແມ່ນ້ອງກ່ອນຄ່ຳ ພໍຊິມີສິດບໍ່ຈະໄດ້ເປັນແຟນ ພໍຊິມີສິດແລ້ວບໍ່ຊິໄດ້ຄວງແຂນ ພໍຊິມີສິດບໍ່ຈະໄດ້ສວມແຫວນກັບເຈົ້າ. ເອີຍ ມັກຮັກເຈົ້າລະແມ່ແກ້ມແດງ ເຈົ້ານັ້ນໂຄລະເປັນຕາແພງ ຢາກໄດ້ເຈົ້ານັ້ນມານອນແຍງ ຈະເອົາເຈົ້ານັ້ນທຸກເຊົ້າແລງ
ວ້າວ
ຖ້າໄດ້ເປັນພໍ່ຂອງລູກຊິດູແລ ຊິເທກແຄດູແລມັນຢ່າງດີ ແຕ່ຕອນນີ້ ແຕ່ຕອນນີ້ ມາຄົບກັບອ້າຍໄດ້ບໍ່ ມາຮັກກັບອ້າຍໄດ້ບໍ່ ສັນຍາວ່າຊິເປັນພໍ່ຂອງລູກທີ່ດີ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເສຍໃຈແບບຄົນທີ່ເຄີຍເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຮ້ອງໄຫ້ ໂອ້ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເຫງົາ ອ້າຍຊິຢືນຄຽງຂ້າງເຈົ້າ ເວລາທີ່ເຈົ້າໂສກເສົ້າ ອ້າຍກໍຈະຄອຍປອບໃຈ ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ມີໃຜ ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າລອງມາຄົບກັນ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ແກໄປຝັນຢູ່ຄົ
ผมไม่ชอบบวกผมไม่ชอบลบ
แบ
แต่ผมน่ะชอบคูณ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเธอนั้นมาซูน อยากเอาเธอนั้นมาหมอนแทนหมุน เฮ้ย เอาหมุนแทนหมอน ผมอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอน อยากให้เจ้าลองเป็นเมียอ้ายก่อน เพราะว่าอ้ายอยู่แก๊งลูกเขยใส่มอง ເຖິງວ່າອ້າຍນັ້ນຊິມີລູກສອງ
โห แม่น้องลิต้ากับน้องลิต้านะคะ
อยากให้เจ้านั้นหันมามอง ได้ไหมจ๊ะ มาຄົບກັບຜົມໄດ້ບໍ່ ມາຮັກກັບອ້າຍໄດ້ບໍ່ ສັນຍາວ່າຊິເປັນພໍ່ຂອງລູກທີ່ດີ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເທີຕ້ອງເສຍໃຈແບບຄົນທີ່ເຄີຍເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຮ້ອງໄຫ້ ໂອ້ຍ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເຫງົາ ອ້າຍຊິຢືນຄຽງຂ້າງເຈົ້າ ເວລາທີ່ເທີໂສກເສົ້າ ອ້າຍກໍຈະຄອຍປອບໃຈ ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ມີໃຜ ກໍຢາກໃຫ້ເຮົາລອງມາຄົບກັນ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ເກັບ ไปฝันอยู่คนเดียว
แต่ละคนหล่อสุดยอดมากค่ะ ใส่แว่นตามาด้วยนะคะ ว้าว สะพานสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว เป็นวิวแม่น้ำเลยเนาะ ไม่แน่ใจมันเป็นแม่น้ำโขงหรือเปล่านะคะ เนี่ย ใครรู้บอกเมย์ด้วยนะคะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราแต่ละคนนะคะ เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะ ร้องผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แต่ละคนนะคะ เสียงเขาก็มีเอกลักษณ์ไปคนละแบบค่ะ แต่ว่าโอ้โหเพราะทุกคนเลยค่ะ น้อง SOPHANA นะคะ ตัดทรงผมทรงใหม่หล่อมากๆเลยค่ะ แต่ละคนนะคะใส่แว่นตามาอย่างเท่เลยนะคะ แล้วก็นางเอก MV ของเรานะคะ น้องนางน้อยนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ยิ้มมาทีนึงนะใจละลายเลยนะคะ แล้วก็มีน้องแม่น้องลิต้ากับน้องลิต้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ bigyai ก็มีลูกสองแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอ้โห เพลงนี้นะคะ บอกเลยว่าเพราะมากๆเลยค่ะดนตรีก็เพราะเพลินๆเลยนะคะ เมย์เนี่ยแอบโยกตามเบาๆชิลๆค่ะ สนุกดีค่ะ เพลินๆเลยนะคะ แล้วก็เพลงนี้นะคะเขาก็มองหาอยากได้เจ้านี่เนาะอยากมาเป็นแฟนเนาะอยากจะมาควงแขนอยากจะมาดูแลเนาะแล้วก็สัญญาเลยนะ จะดูแลเจ้าเนี่ยเป็นอย่างดี จะเป็นพ่อที่ของดีอะไรอะจะเป็นพ่อที่ดีของลูกสิโอ้ยแล้วก็จะดูแลอย่างดีจะไม่ทำให้เจ้าเนี่ยเสียใจเสียน้ำตาอย่างคนที่เคยผ่านมาเลยนะเป็นเพลงที่จีบกันเบาๆ เป็นเพลงที่ฟังสบายๆ ฟังเพลินๆเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังๆปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะที่ช่อง sophana channel ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะที่ช่อง Ayumi May Lunar ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ ห่างไกลโควิดปลอดโรคปลอดภัยค่ะ บายบายโชคดี
ໜ້າຕາຈັ່ງອ້າຍ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມ ໂອ້ຍຫຼ້າຄຳແພງ ຄົງບໍ່ແຍງໃຫ້ເສຍສາຍຕາ ຄົນຈົນຈັ່ງອ້າຍ ເຈົ້າຄົງບໍ່ແນມມາ ເຈົ້າຄືຊິແນມຫາຄົນທີ່ດີພ້ອມທຸກຢ່າງ ອ້າຍ.